วายโยซัมแมนกับสวัสดีนะครับสาวก Raycity ทุกท่านนะครับทุกมุมทั่วโลกนะครับนะที่ดูอยู่ตอนหน้าจอบนโลกตอนนี้แล้วก็ดูอยู่นอกโลกนะครับ <laughs> ก็อยู่กับผมนะครับบ่าวน้อยอีกแล้วนะครับก็วันนี้แน่นอนนะครับรถที่หลายๆคนรอคอยนะครับก็มาถึงแล้วนั่นก็คือกาเบียนนั่นเองนะครับในเกียนเค รถนี้ผมเชื่อว่าหลายคนชอบแล้วก็รวมถึงผมด้วยนะครับนั่นก็คือ Lamborghini นะแต่ว่าชื่อในเกมมันกาเบียนนะโอเคนะโอเค นะครับก่อนเราจะไปนะครับอะไรทั้งสิ้นนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ารูปทรงธรรมดาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมารูปทรงก็ประมาณนี้ผมว่ากาเบียนหลายๆคนอาจจะรู้นะครับรูปทรงมันเรียบๆแบนๆนี่ครับผมนะเป็นแบบคมๆเนาะเป็นไฟท้ายแบบสี่เหลี่ยมกลมๆสวยอะเออไฟท้ายสวยอะบอกเลยว่ารูปทรงที่สวยอะเป็นรถในดวงใจผมเลยนะเออนะแต่ว่าชาตินี้นะชีวิตจริงคงไม่ได้ขับนะครับมาขับแม่งในเกมนี่แหละนะครับ <laughs> ที่สุดแล้วโอเคไม่เสียเงินด้วยนะครับมาเราก็มาดูที่คิดเอ่อพิตตี้เรานะครับไม่ใช่คิตตี้ดิเออพิตตี้สาวสวยนะครับประจำ ประจำเกมของเราอะครับอืมถ้าเกิดเซิร์ฟปิดไปเราก็คงจะไม่เจอกันอีกแล้ว พอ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 ดึงดราม่าไปแล้วโอเคเรามาดูกันว่าพิตตี้นะครับเขาเอ่อ present รถของเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่าเขาบอกว่านะครับสุดยอดรถแห่งศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนี่ครับผมความทะเยอทะยานของบริษัทแลมโบอุ้ยบุกตีตลาดแรงเกินคาดแลมโบนี่ครับผมที่เคยดื้อดึงสร้างเครื่องนะครับ วี สิบสอง ตอนนี้ได้จับมือกับเฟอร์รี่สร้างเครื่อง วี สิบ นะครับขึ้นมานั่นก็คือกราเบียนว้าว จริงเหรอเนี่ยเอ้ยที่ใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อห้าร้อยแรงม้านี่ครับโอ้แรงใช้เล่นเลยนะครับผมนะประกอบด้วยโครงรถอลูมิเนียมทำให้รถมีน้ำหนักที่เบาแต่เปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งนะครับกาเบียนนะครับผมแรงม้าที่ไม่มีวันตกไอ้แย่แย่เป็นไงล่ะครับผมพิตตี้ผมรีวิวดีเหมือนเดิมนะครับโอเค มาต่อมาเรามาดูเรื่องเงื่อนไขการซื้อนะครับเงื่อนไขการซื้อนี้ขั้นต่ำก็ต้องเลเวลสิบห้านะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็จะได้รถที่มีเลเวลสี่สิบนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางปานกลางเนาะ ต่อมานะครับเลเวลเอ่อไม่ใช่เลเวลดิเออเงื่อนไขสูงสุดก็เป็นเลเวลสามสิบหกนะครับเป็นเงินเลนะครับสามารถเอาเงินเลซื้อได้เลยนะนะครับอยู่ที่กี่ล้านเนี่ยนะครับหน่วยสิบร้อยพันนะครับหมื่นแสนล้านนะครับสิบล้านนะครับสิบหกล้านห้าแสนโอเคแหมอ่านยากจริงเลขศูนย์มันหลายตัวเนาะก็ได้ที่เลเวลรถเก้าสิบห้านี่ครับเรามาดูเงิน cash ดีกว่าครับเงิน cash ซื้อได้สูงสุดเลเวลสามสิบห้าเนาะนะครับเราก็จะได้เลเวลรถหนึ่งร้อยห้านะครับส่วนราคาเงิน cash นี่อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย นี่ครับมาเรามาซื้อกันเลยดีกว่านะครับเลือกเป็นสีอะไรดีอ่ะเออถ้ากาเบียนในสีดำอ่ะนะครับผมไม่ผมไม่เกี่ยงอยู่แล้วเดี๋ยวผมซื้อสีขาวไปแล้วกันผมมีสีอยู่ เหมือนเดิม step ชื่อ <laughs> เออง่ายๆนี่ครับไปเดี๋ยวเราใช้สีดำนะครับกาเบียนนี้เล่นกี่ครั้งกี่ครั้งมีกี่คันกี่คันสีดำนะครับเข้าสุดแล้วสำหรับผมนะเออใครชอบสีขาวสีอะไรก็แล้วแต่เลย มานี่ครับผมจะบอกว่าการแต่งตัวเอ่อไม่ใช่แต่งตัวแต่การแต่งรถแต่งอะไรนะครับมันเป็นสไตล์การชอบของผมนะใครที่ไม่ชอบก็นะครับก็อย่าถือโทษโกรธกันนะครับผมถือว่าให้ดูเป็นความบันเทิงแล้วกันเนาะ มา ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะ โอเคใส่ล้อใส่อะไร ใส่ลาย โอเคใส่ฟิล์มอ่ะเรียบร้อยไปเดี๋ยวพารถไปแต่งก่อนทุกคน yes โอ้โหมาล้อใหญ่มาเลยทุกคนถอดล้อก่อนดีกว่าว่ะ ใส่เป็นล้อเล็กนะเออเออผมถ้าเป็นเป็นกาเบียนนี่ผมจะใส่เป็นเซตเรียบนะครับอ่า เอ๊ะถือว่า spoil เลยนะว่ามีเซตอะไรบ้างเนาะโอเคมาเรามาดูประทุนอ่าแน่นอนครับกาเบียนต้องใส่ประทุนนะครับอ่ามีประทุนแล้วก็มีประตูนะครับมีเปิดประตูได้นะ อ๋อตอนนี้ผมใส่ประทุนอยู่นี่หว่าโอเค ประตูประมาณนี้นะครับก็เท่ๆจ้าบๆไปนะเท่ๆจ้าบๆไปครับ สุดเลยนะครับมาเดี๋ยวผมซื้อประทุนนะครับรอบนี้ผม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 ใส่ประทุนนะเออมันจะได้ดูแบบดูเท่ดูเก๋นะครับเอาสวยเลยนะครับอ่าเซตนี้เซตคนครับเซตคนเวลสามสิบเจ็ดนะครับเขาจะเรียกกันนะครับกาเบียนเซตนี้เป็นเซตพองนะครับนี่เรามาดูท้ายกันนะครับ อ่าท้ายมันต้องสองท่อแบบนี้เลยนะครับอ่าอันตรงกลางไม่ใช่ท่อนะเออต่อมาเป็นสปอยเลอร์หน้านี่ครับข้างหน้าโอ้เรียบๆต่ำๆแบบนี้เลยนะครับอืมดุดันนะครับอยู่แล้วนะครับแลมโบสายดุดันนะเออมาดูปีกครับปีกนี้สามารถยิงโทโบได้นะครับยิงในตัดได้นะอืมสุดเลยนะครับเป็นคล้ายๆกับปีกรถเต่าอ่ะเออเหมือนกันอย่างที่ผมพูดไปนะครับต่อมาหลังคานะครับอืมหลังคาแบบนี้สวยเลยนะครับหลังคานะครับ โคตรสุดอ่ะเออแล้วท้ายอ่ะท้ายมันเป็นห้องเครื่องอ่ะคิดดูดิเออต่อมานะครับเป็นฝากระโปรงนะครับอืม ฝากระโปรงเหมือนกับมันจะมีเออไฟข้างหนึ่งนะแต่มันไม่ใช่นะครับมันเป็นเซตแต่งเฉยๆนะครับสวยมากนะครับต่อมานะครับเป็นสปอยเลอร์ข้างนะครับอืมเด่นนะครับเด่นชัดเลยนะครับ คือพองขึ้นมาแบบสวยเลยอ่ะไม่ดูน่าเกลียดอ่ะไก่ขัน <laughs> จะกี่โมงเลยเนี่ยสามโมงไก่ยังขันน่ะเออนะถือว่าฟังไก่ขันไปด้วยฟังผมพูดไปด้วยแล้วกันเออมาต่อมานะครับมันเป็นไฟท้ายเป็นไฟท้ายกลมนะครับ อืมได้แกงไก่ซะมั่งเย็นเนี่ย <laughs> เออนะครับไฟท้ายกลมแบบนี้นะครับอ่าต่อมานะครับเป็นไฟหน้าไฟหน้านะครับอืมเป็นไฟหน้าลึกดุดัน <laughs> แกงไก่ดีกว่าเย็นนี้ <laughs> ขันอยู่ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสวยเลยนะครับเซตแรกนะครับมาเป็นเซตคนเลเวลสามสิบเจ็ดเนาะต่อมานี่ ต่อมาอุ้ยผมหงุดหงิดไก่มากเลยทุกคนเออนะขออภัยด้วยนะถ้าเกิดมีเสียงไก่เสียงอะไรนะครับ ต่อมาเป็นเซตเรียบนะครับอ่าไฟเออเป็นเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นเซตเรียบๆเลยอ่ะเป็นท่อคู่นะครับอืมเป็นท่อคู่แบบนี้เลยนะครับผมนะโอเค แล้วก็ต่อมานะครับเป็นเอ่อสปอยเลอร์หน้านะครับอ่าเรียบๆแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะอืมต่ำๆเรียบๆนะครับต่อมาก็เป็นปีกครับ เขาจะเรียกว่าปีกเรียบนะปีกนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟเก่าที่ผมจำได้อยู่ที่สามสิบไม่ใช่สามสิบ ยี่สิบสองถึงสามสิบล้านเลยนะครับปีกเนี้ยแพงมากนะครับบอกเลยแพงมากต่อมาเป็นเอ่อสปอยเลอร์ข้างนะครับเรียบๆแบบนี้นะครับต่ำๆนะเออแต่ว่าเป็นเอ่อกาเบียนเนี่ยเป็นเซตเรียบที่สวยอ่ะอืมเป็นคนเอ่อเป็นรถที่ใส่เซตเรียบและสวยอะครับสปอยเลอร์หน้าครับดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่ามันคล้ายๆกับเพิ่มไฟไฟหน้าขึ้นไปครับเนี่ยสังเกตตรงนี้นะ อ่าแบบนี้นะครับต่อมาเป็นฝากระโปรงครับ อืมกระโปรงนะครับฝากระโปรงเป็นแบบนี้เนาะอืมเรียบๆสวยๆนะอ่าต่อมาเป็นไฟหน้าครับ ไฟหน้าดุดันครับอืมเพิ่มความดุดันขึ้นไปนี่ครับผม ต่อมา ไฟท้าย ไฟท้ายนี่สีน้ำเงินนะครับตัดกับสีแดงปะหรือสีส้มอ่ะอืมสีส้มมากกว่านะส้มออกแดงนะครับอ่าประมาณนี้เนาะต่อมาเซตที่สามครับ เซตที่สามนี้ จะบอกยังไงดีอ่ะ เซตนี้ก็เคยเห็นคนแต่งอยู่นะอืมแต่ว่า แต่งมากแต่งน้อยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า มันก็เคยมีคนแต่งอ่ะนะครับไฟเอ่อไม่ใช่ไฟท้ายสปอยเลอร์หลังนะครับก็จะเป็นแบบท่อคู่นะครับอยู่ตรงกลางนะครับเรียบๆเลยนะครับคล้ายๆกับเซตเมื่อกี้เลยเนาะอืม body หน้าสวยสวยอยู่นะครับสวยอยู่นะครับไม่ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดนะครับ ต่อมาปีก ปีกสวยนะอืมผมเห็นคนใส่เยอะอยู่ปีกเนี้ยนะครับเป็นปีกเป็นเป็นคลื่นน่ะนะครับสวยอยู่นะครับต่อมาสปอยเลอร์ข้างนะครับเรียบๆนะครับเรียบๆเลยนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับคล้ายๆกับเซตเมื่อกี้แหละ ต่อมากระจังหน้านะครับอืมฝากระโปรงสิไม่ใช่กระจังหน้ามันไม่น่ามีกระจังนะเออแลมโบ เอ่อข้างหน้าไม่ค่อยจะเด่นเท่าไหร่อ่ะอืมผมว่ามันไม่ค่อยเข้าอ่ะไม่ค่อยเข้ากับ นะแลมโบอ่ะนะอืมต่อมานะครับเป็นหลังคานะครับ หลังคาได้อยู่นะดุดันอยู่นะอืมดุดันอยู่นะครับต่อมาเป็นไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็นตัดกับสีส้มขาว ส้มขาวใช่ไหมได้อยู่ครับได้อยู่นะเออได้อยู่สำหรับผมได้อยู่นะต่อมาไฟท้าย โอ้ไฟท้ายได้เลยแหละได้เลยสวยอยู่นะอืมแต่ว่าของเดิมดีกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ก็ได้ไม่น่าเกลียด ต่อมาเป็นเซตที่สี่ครับผม เซตที่สี่ เซตนี้เออก็เคยเห็นคนแต่งอยู่อีกอะนะครับเพราะท้ายมันสวยนะผมว่าเนี่ยท้ายมันคล้ายๆกับเซตพองที่มีปีกยิงโทโบได้นะครับคล้ายๆกันนะครับ ไฟหลังนี่ คล้ายๆแต่ทำไมรูปมันเป็นสีน้ำเงินน่ะเออแต่ว่าพอใส่มามันก็เป็นสีขาวนะครับเออก็ถือว่าได้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกนะครับต่อมาสปอยเลอร์หน้านะครับเออข้างหน้าก็ใหญ่ๆหน่อยนะครับเป็นเซตพองนะเซตนี้นะก็ออกจะใหญ่ๆอย่างนี้แหละนะครับ อืมสวยนะไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดนะ ต่อมาปีก ปีกก็คล้ายๆกับปีกเมื่อกี้นะครับแต่ว่าก็จะเพิ่มแบบว่าเป็นลูกคลื่นลูกลมขึ้นมานะครับอ่ะเป็นหนามๆเนาะอืมใครชอบแบบแนวแบบดุดันก็น่าจะเซตนี้แล้วผมว่านะครับ ต่อมานะครับเป็นอ่าสปอยเลอร์ข้างนะครับผมนะอ่ามาดูตรงข้างบ้างนะครับด้านข้างสวยอ่ะอืมสวยเลยนะครับผมว่า เข้าอ่ะเซตเนี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนปีกใส่พวกแบบปีกเซตเรียบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเข้าอยู่นะ ต่อมานะครับเป็นเอ่อหลังคานะครับ หลังคา เอ้ยได้นะเออมีช่องเอ่อรับลมด้วยนะครับผมถือว่าผ่านเลยนะครับหลังคาเนาะ ต่อมาฝากระโปรงอ่า ฝากระโปรงมันคล้ายๆกับจมูกไหมอืมไม่ใส่ฝากระโปรงดูสวยกว่านะสำหรับผมนะเออถ้าเกิดใครชอบก็ซื้อไปนะครับ ไฟหน้าเหรอมาดูไฟหน้ากันบ้างไม่ผ่านนะครับไฟหน้านี้ <laughs> สำหรับผมมันมันไม่ได้อ่ะเออไฟหน้ามันไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้นะครับมาเซตต่อไปนะครับอืมเซตนี้มีสองชิ้นเองเหรอ มีไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับไฟหน้า ใส่เหมือนไม่ใส่ทุกคน อืมเอาจริงใส่เหมือนไม่ใส่เลยนะครับ ไม่ไม่น่าจะมีผลนะครับไฟท้ายนี่ อืมเหมือนกันครับใส่เหมือนไม่ใส่แต่ว่ามันลามขึ้นไปข้างบนอ่ะมันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่สวยอ่ะ เออผมว่ายังไม่ได้แบบนี้ยังไม่ได้นะ มานะครับสำหรับผมอย่างที่ว่าเซ็ตเรียบนะครับต้องเซ็ตเรียบเท่านั้นใส่ไปเลยนะครับจัดเลยงานนี้ อ่า จัดไป ชุดใหญ่ไฟกระพริบเดี๋ยวผมซื้ออะไรไปแล้วบ้างเนี่ย <laughs> โอเคประมาณนะครับสปอยเลอร์ข้างโอเค จัดไปนี่ครับฝากระโปรงแล้วก็หลังคา ฝั่งคาเสร็จไฟหน้าอ่า สุดท้ายตามมาด้วยไฟท้ายเรียบร้อยแจ่มแมวสวยจัดนะครับแลมโบสีดำดุนะครับอืมใครชอบดำดุนี่ตรงนี้เลย โอ้โหเสียงเพราะ เสียงเพราะ บอกเลยเพราะมากโอ้โหมาชนผมให้ โอเคเดี๋ยวเราไปซิ่งกันที่ป่าโซนะครับ ป่าโซ มาแล้วทุกคนเดี๋ยวต้องใส่ลายปะเออต้องใส่ลายแล้วปะ จังหวะเนี้ย เออไม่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 โอเคต้องใส่ลายสองนะครับ โอเคโหแลมโบเป็นใส่ลายอะไรก็สวยนะผมว่านี่ครับ เป็นรถที่แบบผ่านเลยอ่ะอืม อึ๊บอ่าประมาณนี้เลยทุกคน โคตรสวยสวยดุ สวยดุเลยนะครับแลมโบนะครับอืมผมชอบมากเลยอ่ะ โคตรเด่นทุกคน นะมาดู status กันบ้างครับ status รถนี่ครับความเร็วอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้า นี่ครับอัตราการเร่งอยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่ง เนาะแล้วก็ควบคุมอยู่ที่ สามสิบสามจุดหก นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็ตามนี้นะครับผมอ่า โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดู speed กันดีกว่านะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนโอเคกาเบียนเนี่ยที่เขาว่าเขาฮิตนักฮิตหนาเราจะมาดูว่าความแรงสามเกียร์เนี่ยจะขนาดไหนเนาะ อืมอัดไปเลยครับ ความแรงสามเกียร์อยู่ที่เอ่อสามแปดอุ้ยเดี๋ยวชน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 มัวแต่ดูเข็มไมค์ sorry เอาใหม่ ขึ้นไปเลย เอออยู่ที่เอ่อสองสามเจ็ดถึงสองสามแปดนะครับอืม อัตราการเร่งนะอืมแรงนะถือว่าแรงเลยนะเป็นรถคาร์ทที่แรงนะครับ ควบคุมง่ายนะครับนะรถปราดเปรียวนะครับน่าเล่นด้วยนะครับแล้วเป็นรถที่แบบนิยมอ่ะรถซื้อมาแบบมันไม่ตกเทรนนะครับขับมาจอดนิ่งๆนะครับหล่อๆสวยๆได้เลยเนี่ยคันเนี้ยนะครับ สุดจริง โอ้โหเดี๋ยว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 ดูเหมือนอะไรกระตุกออกเอ็กโหมดมานะครับ ไป อือหือ เสียงเครื่องเสียงเทอร์โบคือได้หมดอะครับ ได้หมดทุกอย่างเลยอะเหมาะเหมาะมากอะถ้าเกิดใครสนใจซื้อไปเล่นลองนะลองเลยนะคันนี้แนะนำเลยนะเออ อือหือควบคุมง่ายครับ สุดๆเลย ตอนที่ผมเล่นผมก็มีนะครับคันหนึ่งนะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับมีสเปครถสเปคอะไรเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคก็เป็นไงกันบ้างครับผมนะกับคาเบียนนะครับนะกับการรีวิวคาเบียนในครั้งนี้นะครับอ่าถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับทุกคนนะไว้เราไว้เจอกันใหม่นะครับนะในรถคันต่อไปนี่ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายจ้า